กล่าวสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mighty Cash นะครับ แล้ววันนี้นะครับคุณอยู่กับโปรเจกต์ Unbox Review นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวโมเดลพลาสติก kit ซีรีส์โปเกมอน number ที่ 47 Greninja หรือว่า เกรกโคงะนั่นเองที่เรารู้จักกันนะครับ ก็เจ้าพี่กบเทพชิเนี่ยได้ทำการออกมาเป็นโมเดลพลาสติก kit นะครับ โดยทางค่ายบันไดเนี่ยก็ออกมาเป็นบันไดสปิริตปี 2021 นะครับ ผลิตใน ญี่ปุ่นนะครับ ผลิตในปี 2021 แล้วก็เป็น number ของซีรีส์โปเกมอนตัวที่ 47 นั่นเอง เรามาดูรีวิวกันเล็กน้อยนะครับ ว่าของด้านในเนี่ยเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หลังจากประกอบเสร็จเนี่ยเราก็จะได้เป็นเจ้าเก็คโคกะ 1 ตัว มีจอยขยับนะครับ สิ่งที่จะให้มาก็จะมี EI กิริ Water Shuriken นะครับ เป็นดาบน้ำกับ ดาวกระจายน้ำนั่นเอง รูปแบบก็สวยเลยนะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเป็นอธิบายนะครับ เบื้องต้น เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ด้านในกันเลยแล้วกันนะครับ เพจจะมีประกอบไปด้วยทั้งหมด 1 2 3 4 4 เพจ 1 ติ๊กเกอร์นะครับ ผมจะนับรวมเป็น 5 เลยนะ ก็จะมี A1 A2 นะ อันนี้ก็จะเป็น A2 A1 โอเค อันนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์กับ B1 B2 นะ โอเค ครบ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันต่อกันเลยนะครับ นี่ก็จะมีอธิบายเบื้องต้นนะครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเก็คโคงะเนี่ยผมเพิ่งรู้นะว่าไอ้ที่พันอยู่คอมันคือลิ้นมันนั่นเองนะครับ เป็นลิ้นของเก็คโคกะนะครับ รูปแบบก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วเนาะ เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำเลสให้ไวที่สุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตอนช่วงท้ายเลยแล้วกันว่าประกอบเสร็จออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง Let's go ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ใช้เวลาไปประมาณ 20 นาทีนะครับ เราก็ได้เจ้าเกรกโคงะหรือว่าเกรกโคกะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เหลือสติกเกอร์ด้วยนะ ก็สติกเกอร์เนี่ยจะมีที่ดวงตานะครับ สามารถเปลี่ยนดวงตาได้ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เปลี่ยนก็จะเป็นมือด้านซ้ายนะครับ ที่จะ มือปกติเนี่ยมันจะเป็นมือแบนๆแบบนี้ใช่ไหมเอาไว้จับ เจ้า Water Shuriken นะครับ แล้วก็ มือที่ได้มาอีกอันนึงเนี่ยมันจะเป็น EI กิรินะครับ ก็คือดาบน้ำนะครับผม โคตรสวยเลยอะแล้วก็จอยขยับเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 6 12 13 14 จุดด้วยกันนะครับ มีจุดขยับทั้งหมด 14 จุดด้วยกันนะ ถือว่าเยอะมากๆเลย แล้วสามารถเล่น ใช้ จะเรียกว่าไงดีอะจัดท่าทางได้ ผมใช้คำว่าจัดท่าทางได้แล้วกันเนาะ ค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวนะครับ มันล็อกไงวะ มันล็อกกันอย่างนี้ ก็คือมันจะกองแกงกองแกงหน่อยนะ เนื่องจากว่า มันเป็นพลาสติกนะครับ มันไม่ได้เป็นยางนะแต่ว่าพอตั้งมาแล้วเนี่ยโคตรสวยเลยครับ ตอนต่อไปเนี่ยก็ค่อนข้างพอใจอย่างมากเลยนะครับ กับราคาแล้วก็คุณภาพที่ได้มานะครับ อุ๊ย หลุดมือนิดหน่อยนะ ก็คือมันสามารถจัดท่าทางได้ตามใจชอบเลยนะครับ แต่ว่า รูปแบบของเกโคงะเนี่ย ดีไซน์ของมันเนี่ยค่อนข้างสวยงามอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดูเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามา บอกราคาก่อน ละกัน ก็เจ้าราคาผมได้มาในราคา ต้องบอกว่าราคาที่ผมได้มาเนี่ยรวมส่งแล้วนะครับ ทั้งหมด1ไม่ใช่100ดิ ราคาทั้งหมดเนี่ยผมได้มาราคา500บาทนะครับ ก็คือรวมจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ400 ปลายๆนะครับ ประมาณ450 460เนี่ย แล้วก็ค่าจัดส่งอีกประมาณ40บาท ก็ผมตีกลมๆแล้วกันว่าประมาณ500บาทถ้วนนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ได้ราคาถูกกว่านี้หรือว่าสูงกว่านี้นิดหน่อยบวกลบไม่เกิน50บาทเนี่ยผมก็คิดว่ามันอยู่ในเลนจ์ที่เรารับได้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆชอบไหมเอ่ย เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอ ถ่ายเป็น MV ให้นะ ว่าความสวยงามของมันเนี่ย แล้วพอจัดท่าทางออกมาแล้วเนี่ย มันสวยงามขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าความกว้างยาวความสูงเนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ เซนติเมตรอยู่นะ โอ้โห อ่ะ ถ้าอันนี้เทียบกับไม้บรรทัด ไม้โปรเทคเตอร์นะครับ โห โคตรเก่าเลย ความสูงเนี่ยมันก็ประมาณเกือบคืบหนึ่งนะครับ เนี่ยเท่าไม้โปร นะ ตัวมันไม่ได้ยาวไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ ไอ้ที่แบบมีสถานที่จำกัดเนี่ย ตัวมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ซื้องานนี้ไปเก็บเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างจะโอเคเลย ต้องบอกก่อนว่างานตัวนี้เนี่ยมันทำออกมาดีพอตัวเลยนะไม่ไอพวกที่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ในการตัดเนี่ย งานมันค่อนข้างจะเนียบนะครับไม่ต้องมาตะไบขอบเก็บงานอะไรมากมายนะครับ ก็ถือว่าตั้งโชว์ได้เลยนะผมว่าก็ อยู่ใน จุดที่ผมโอเคมากเลยนะครับกับราคาแล้วก็คุณภาพที่ได้มา โอเคครับก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวมาให้คะแนนกันก่อนเลยคะแนนการต่อเนี่ย ถ้าเต็ม10นะ การต่อเนี่ยผมให้แค่3คะแนนนะครับก็คือต่อโคตรง่ายเลยครับไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ ถ้าเต็ม10นะครับความยากเนี่ยผมให้แค่3เองนะ กับการที่ผมต่อโมเดลกันดั้มอย่างอื่นมานะครับผม ความสวยนะครับความสวย เต็ม10ผมให้10เลยนะครับถือว่าคุ้มมากเลยนะครับกับความสวย ที่ ต้องบอกว่าราคากับความสวยงามเนี่ย แม่งถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู action ท่ากันดูนะครับ จุดขยับจอยแข็งแรงดีไม่มีตรงไหนที่หลวมนะครับข้อต่อโอเคเลยทำออกมาได้ดี จัดท่าทางได้นะครับนี่อุ๊ย นี่จัดท่าทางได้เยอะมากเลยนะครับ ฟึบฟึบ สวยงาม ลูกเล่นพอตัวเลยนะครับ การขยับจุดจอยขยับเนี่ยผมให้เต็ม10เลยนะแน่นดีเขย่าไม่มีร่วงนะครับ นี่ผมเขย่าแรงมากเลยนะ ก็ถือว่าจัดท่าได้โอเค ราคา500บาทผมถือว่า กลางๆไม่แพงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกแต่ว่า คุณภาพที่ให้มาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุ้มราคาโอเค ก็เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ย เราก็ต้องขอฝากผู้สนับสนุนนะครับหรือ partner ของช่อง Mighty Cash นะครับไม่ว่าจะเป็นร้าน Mega Panda นะครับ ที่เป็น partner หลักมาอย่างยาวนานนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Evident Next Level Card Game นะครับการ์ดเกม รุ่นแบบใหม่ของคนไทยผลิตขึ้นมานะครับยังไงก็อย่าลืมฝากไปอุดหนุนการ์ดเกม Evident Next Level Card Game แล้วเพื่อนๆจะได้พบกับความมันแบบ Infield แบบ Next Level กันนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณ partner ทั้งสองคนที่ใจดีนะครับที่อยู่กับช่อง Mighty Cash มาอย่างยาวนานนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Mighty Cash ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปพร้อมกับเจ้าเกรกโคกะ ตัวนี้กันเลยนะครับแล้วก็ไปเจอกันที่ MV ท้ายคลิปกันได้เลย Let's go ป๊าบ ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ